ไอเวรนี่ นี่มึงยังอยากทำงานที่อยู่หรือเปล่าวะ เอามา เออ ดี
โอเค เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง
เอาเฮ้ยพวกมึงทุกคนถึงเวลาแล้ว เร็ว เร็วๆเลย ถ้าพวกมึงยังอยากทำงานที่นี่ต่อเอาเงินมา ดี เออดี เอ้าไอ้นี่แล้วของมึงอะ
หัวหน้าครับ เดือนนี้ผมไม่มีเลยครับพอดีว่าผมต้องผ่อนค่ามอเตอร์ไซค์ผมขอจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมครับ
ไอเวรนี่ นี่มึงยังอยากทำงานที่อยู่หรือเปล่าวะ กูเก็บมึงแค่ห้าร้อยมึงอย่าจ่ายมาเถอะ มึงรู้ไหมว่าเก็บแค่เนี้ย มันก็น้อยพอแล้ว มึงดูไอ้ฝ่ายไอ้ชัยนะ มีใครบ้าง ที่ไม่ยอมจ่ายเงินให้กู ถ้ามึงไม่อยากจ่ายมึงก็ลาออกไปเลยไป
หัวหน้าครับ ผมขอเดือนเดียวนะครับ
มึงอย่ามาพูดมากกูเหม็นที่ฟัน มึงรีบๆจ่ายมาให้กูเลยนะ หรือมึงคิดจะลองเดียวกูวะ เอาเลยดิ จะแค่นั้นแหละไอ้น้อง เอ้า แล้วนี่ใครอ่ะ มาใหม่แล้วเรา จ่ายเงินหรือยัง
เงิน เงินค่าอะไรอะคะ
ก็ค่าคุ้มครองการทำงานไง
แต่ตอนฉันสมัครมันไม่มีบอกนี่คะ
นี่มึงอยากมีเรื่องกับกูหรือไง เร็วจ่ายมาห้าร้อย ดี เดือนนี้ดีจริงๆมีแม่บ้านเข้ามาใหม่ <laughs> ได้เงินเยอะกว่าเดือนที่แล้วอีก
กูไม่เข้าใจจริงๆค่าคุ้มครองหาอะไรเนี่ย แบบเนี้ยเขาเรียกว่ารีดไถกันชัดๆนะเว้ย
นั่นดิ แต่จะทำอะไรได้
ทำไงได้อะทำใจสิวะเพื่อน หรือว่ามึงอยากโดนไล่ออก
เห็นเขาบอกว่ามันสนิทกับเจ้าของที่นี่นะเว้ย จะเอาใครเข้าจะเขี่ยใครออกแม่งทำได้หมด
เออนะเพื่อนทนทนหน่อย เพื่อที่จะมีงานทำที่นี่ยาวๆไง
เฮ้ย หมดเวลาพักแล้วทำงานทำงาน อย่าให้กูรู้นะ ว่าพวกมึงมีใครแอบนินทากูลับหลัง ถ้ากูจับได้ พวกมึงมึงมึงโดนไล่ออกแน่ไป
แม่บ้าน แม่บ้านจ๊ะ
ค่ะเจ๊
ขอกาแฟให้ฉันสักขวดสิ
เอ่อ ตอนนี้กาแฟหมดค่ะ
อะไรกันฉันเพิ่งจะซื้อให้ไม่กี่วันมานี้เอง
ใช่ค่ะ แต่ว่า
อะไรวะ เติมแป๊บแป๊บหมดอีกแล้ว กินกาแฟแทนข้าวหรือไง นี่ขี้เกียจเบิกอยู่
อ้าวอย่าบอกนะว่าพวกมึงก็มาเติมกาแฟ
กูจะบอกว่าวันนี้ กูขวดที่สามแล้ว
เฮ้ยมึงจะแดกกาแฟแทนข้าวไม่ได้นะเว้ย เดี๋ยวไม่ต้องนอนกันพอดี
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกก็โดยหน้าเลือกก็ถ่ายเงินไปทำไงได้วะรถก็ต้องผ่อน มาเพื่อนชนเว้ยดื่มให้กับความบัดซบของเราหน่อย
สรุปว่าที่กาแฟหมดเนี่ย เป็นเพราะว่าหัวหน้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง ต่อไปถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นอีกต้องรีบบอกฉันนะ
ค่ะ
เธอไปทำงานเถอะ
ค่ะ เจ๊คะ เจ๊ เกิดเรื่องแล้วค่ะ
มีอะไรค่อยๆพูด
คือ
มีอะไรก็พูดมาสิ
คือตอนนี้หัวหน้ากำลังไถเงินพนักงานอยู่ค่ะ
จริงเหรอ พาฉันไปดูหน่อย
เร็วๆสิวะที่เอาเงินมา
ทางนั้นค่ะเจ๊
เอาเร็ว
หนูไปก่อนนะคะ
เร็วๆเอามา เออ ดี ยึกยักหน่อย
คุณจูเนียร์ กำลังเก็บค่าอะไรอยู่เหรอ
เออเจ๊ เออ พรุ่งนี้ยืมเงินผมครับ
ก๊อฟ เล่าให้ฉันฟังสิว่าเงินค่าอะไร
คือ หัวหน้าเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากพวกเราครับ
บ้า ค่าคุ้มครองบ้าบออะไรกัน ผมไม่ใช่มาเฟียสักหน่อย เขากล่าวหาผมครับ
จริงครับเจ๊ หัวหน้าไถเงินเราทุกเดือนเลยครับเดือนละห้าร้อยบางเดือนถ้าทำโอได้เยอะก็พันหนึ่งครับ
ใช่ใช่ ผมก็โดน
ไงล่ะ พยานยืนยันกันชัดเจนขนาดนี้ยังจะกล้าปฏิเสธอยู่อีกไหม ไหน ฉันดูซิว่าได้ไปเท่าไหร่ โห เยอะเหมือนกันนี่ สามคนได้ตั้งหลายพัน งั้นฉันขอจ่ายด้วยดีกว่า ฉันก็อยากมีคนคุ้มครองเหมือนกัน
ไม่ต้องก็ได้ครับเจ๊
คุณจูเนียร์ คุณนี่ช่างเป็นพนักงานที่หาเงินเก่งมากเลยนะ คิดดูซิถ้าคุณเก็บค่าคุ้มครองพนักงานทั้งโรงงานเดือนละห้าร้อยแบบเนี้ย ครึ่งปีคุณซื้อทองได้ตั้งหลายบาทเลยนะ คุณรู้ไหม ว่าพฤติกรรมที่คุณทำอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าข่มขู่รีดไถ
ผมขอโทษนะครับเจ๊ผมผิดไปแล้วครับ
คิดว่าแค่ขอโทษก็พอเหรอ ฉันละเกลียดนักไอ้พวกที่ไม่คิดก่อนทำ พอถูกจับได้ก็พูดแค่คำว่าขอโทษแล้วคิดว่าคนอื่นจะยกโทษให้ ได้ แต่ต้องหลังจากการไปปรับปรุงตัวในคุกก่อนนะ พวกคุณก็เหมือนกัน ทำไมเกิดเรื่องอะไรพวกนี้ขึ้นไม่บอกฉัน ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองกำลังโดนเอาเปรียบ แต่ก็ไม่กล้าตอบโต้ โรงงานเราถึงได้มีคนเลวๆอย่างนี้ไง
เจ๊ครับ ผมผิดไปแล้วครับให้โอกาสอีกสักครั้งนะครับผมสำนึกผิดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาเงินคืนทุกคนเลยครับนะครับเจ๊นะครับ
ต่อไปถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ขอให้ทุกคนรู้จักปกป้องสิทธิของตัวเอง อย่าเงียบเป็นอันขาด เพราะการเงียบถือเป็นการเปิดโอกาสให้คนเร็วๆ เข้ามาเอาเปรียบเรา เราต้องรวมพลังกันตอบโต้ ไม่อย่างนั้นก็เท่ากับว่าเราช่วยกันปล่อยให้คนร้ายลอยนวล แล้วคนที่เดือดร้อนก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พวกเราเองทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหม จับตัวมันไปส่งตำรวจได้ละ เดี๋ยวฉันตามไปให้ปากคำ
เจ๊ผมขอนะครับ ไป เจ๊